สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการใช้โปรแกรม Dev-C++ นะครับ เรื่องการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ ก่อนอื่นให้กด Ctrl N Sharp Include stdio dot h แล้วก็ void main ครับ ประกาศตัวแปร int ครับ นี้ให้ตัวแปรเป็น x หนึ่ง x สอง แล้วก็ h นะครับ แล้วก็ตัวแปร float area อันนี้เราจะใส่ กรอบให้มันดูสวยงามนิดนึงนะครับ printf เลือกตัวอะไรก็ได้ครับ อันนี้ผมให้เป็น ตัวลบนี้แล้วกันนะ อันนี้คือ เราจะ ให้หาด้านหนึ่งด้านนะฮะ ให้ใส่ด้านหนึ่งด้านโดยการ printf please insert side number หนึ่งด้านที่หนึ่ง scan f เพื่อหาค่านะครับ แล้วก็เป็นเปอร์เซ็นต์ d นะครับ ให้เป็นตัวแปร ampersand x หนึ่ง แล้วก็อันนี้จะหาด้านที่สองนะครับ printf please insert side number สอง ก็สแกน f ให้เป็นเปอร์เซ็นต์ d เหมือนเดิมครับ ใน person x สอง แล้วก็หา ให้ใส่ความสูงนะครับ เป็น printf please insert height
ตัวเมียไอ้เพิ่มตัวเมียลูก
ก็ scanf เหมือนเดิมครับ เปอร์เซ็นต์ d เหมือนเดิม ให้ตัวแปรเป็นตัวแปร ใน percent h อันนี้เป็นสูตรของการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ area เท่ากับ ศูนย์จุดห้า คูณด้วย x หนึ่งบวก x สอง คูณกับความสูงนะครับ ก็ printf นะครับ เป็นการรวมผล result of trapezoid is นี่เป็นเปอร์เซ็นต์ d นะครับ ผลรวม ให้เป็นตัวแปร area แล้วก็ getch ครับ return ศูนย์ ปิดการปิดครับ แล้วก็กด save ให้เปลี่ยนเป็นไฟล์ .c ทุกครั้งนะครับ กด save เลยครับ อ่า เรามาลองกด เอฟ เก้า ดูครับ อันนี้ให้ใส่ด้านที่หนึ่งครับ ใส่ตัวเลขอะไรก็ได้ ผมให้เป็น แปด แล้วกันครับ ด้านที่สองให้เป็น หก นะครับ ความสูงเอาเป็น เก้า นี้คือ อ่า พื้นที่ของสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ เท่ากับ หกสิบสาม ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ